사상 이론과 정력적인 용도 활동으로 사회주의 건설의 새 승리의 위임에 따라
ภาพของคิมจองอึนผู้นำเกาหลีเหนือในการประชุมของพรรคแรงงานที่กรุงเปียงยางเมื่อวันที่
전원회의를 섭의하셨으니 회의에서 먼저 전당이
16 มิถุนายน
당대의 결정 멍석리가 뒤득되고 있는 데 대하여
ที่เผย แพร่โดยสื่อ KCNA ของเกาหลีเหนือแตกต่างจากก่อนหน้านี้
높이 평가하셨습니다.
อย่างชัดเจน
생산 개벽을 미달한 것으로 하여 동지께서는 중국공산당 중앙위원회 총서기 중화인민공화국
จากผู้นำที่เคยอ้วนท้วนกลับผอมลงอย่างเห็นได้ชัด มีข้อสังเกตว่าใบหน้าของคิมเล็กลงและใส่นาฬิกาข้อมือแน่นขึ้นกว่าเดิมอาจจะเป็นเพราะข้อมือที่เล็กลง
전체 참가자들은
ก่อนหน้านี้คิมจองอึนเจ้าเนื้อกว่านี้มากด้วยส่วนสูงประมาณ 170 เซนติเมตรน้ำหนักราว 140 กิโลกรัมเมื่อเปรียบเทียบกับการปรากฏตัวของคิมเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาสื่อประเมินว่าน้ำหนักของคิมอาจจะหายไป 10-20 กิโลกรัม
이끄시는 경애하는 총비서
ด้วยรูปร่างที่ผอมลงอย่างเห็นได้ชัดทำให้เกิดกระแสคาดการณ์ว่าคิมอาจจะกำลังเผชิญปัญหาเรื่องสุขภาพเพราะผู้นำวัย 39 ปีคนนี้เป็นคนที่ดื่มสุราและสูบบุหรี่จัด รวมไปถึงช่วงหลังมีข่าวลือเรื่องอาการป่วยทำให้เกิดข้อสงสัยเกี่ยวกับสุขภาพของเขา
경애하는 김정은 동지께서
อีกด้านนักวิเคราะห์ตั้งข้อสังเกตว่าคิมจองอึนอาจจะผอมลงเพราะตั้งใจลดน้ำหนักมากกว่าเป็นเพราะอาการป่วย เพราะถ้าคิมป่วยจริงเขาคงจะไม่ปรากฏตัวในการประชุมของพรรคแรงงานเมื่อวันพุธที่ผ่านมา ครอบครัวของคิมจองอึนมีประวัติสุขภาพเกี่ยวกับโรคหัวใจ พ่อและปู่ของเขาล้วนเสียชีวิตจากโรคเกี่ยวกับหัวใจ ผู้เชี่ยวชาญบอกว่าการที่คิมมีน้ำหนักตัวมากอาจจะทำให้มีความเสี่ยงของโรคหัวใจและหลอดเลือดมากตามขึ้นไป จึงอาจจะเป็นสาเหตุที่คิมพยายามจะลดน้ำหนักเพื่อสุขภาพที่ดี
2일 회의에 이어 계속.
คิมจองอึนประกาศในที่ประชุมพรรคว่าเกาหลีเหนือกำลังเผชิญปัญหาขาดแคลนอาหารอย่างหนักโดยระบุว่าสาเหตุมาจากไต้ฝุ่นและน้ำท่วม คิมย้ำว่าสถานการณ์สิ่งแวดล้อมที่ย่ำแย่และโควิด -19 ที่เป็นสาเหตุให้ต้องปิดพรมแดนทำให้เกาหลีเหนือเผชิญปัญหาเศรษฐกิจหนักมากขึ้น การที่คิมออกมายอมรับเรื่องขาดแคลนอาหารถือว่าผิดวิสัยอย่างมากเพราะตอนที่รับช่วงความเป็นผู้นำต่อจากคิมจองอิลพ่อของเขาคิมจองอึนให้คำมั่นว่าจะมอบชีวิตที่มั่นคงให้กับประชาชน
우리의 힘, 우주만리까지 내뻗치는 조선의 힘이.
เดือนมกราคมที่ผ่านมาซึ่งเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านผู้นำของสหรัฐ คิมจองอึนประกาศในการประชุมพรรคแรงงานว่าจะเสริมสร้างอาวุธนิวเคลียร์ให้แข็งแกร่งเพิ่มบัญชีอาวุธใหม่จำนวนมากเช่นขีปนาวุธพิสัยไกลหัวรบขนาดใหญ่พิเศษดาวเทียมสอดแนมเรือดำน้ำและเพิ่มศักยภาพขีปนาวุธพิสัยไกลที่จะยิงไปได้ถึงสหรัฐ แถมยังย้ำว่าไม่สนใจที่จะหารือทวิภาคีกับประธานาธิบดีโจไบเดน
중요한 문제들에 대하여 언급하셨습니다.
ยกเว้นสหรัฐจะเลิกนโยบายไม่เป็นมิตรกับเกาหลีเหนือ
조성된 형세와 변천된 시대적 요구에 맞게
ในช่วงเวลานี้ที่คิมจองอึนปรากฏตัวด้วยน้ำหนักที่ลดลงและยอมรับเรื่องปัญหาขาดแคลนอาหารอย่างหนัก
우리가 중대한 공사업을 훌륭히 수행하고 역사적인 자기의 대대적 사명과 역할을 결정서를
อาจจะเท่ากับการส่งสัญญาณว่าต้องการความสนใจจากนานาชาติอีกครั้ง
언론일치로 채택이라.
และโครงการนิวเคลียร์มักจะเป็นข้อต่อรองที่เกาหลีเหนือนำมาใช้เสมอ
온 나라 인민들의 운명과 생활에 대한 책임감과
ชาตรีสุวรรณวลัยกร Thai PBS รายงาน
홍비서동지의 중대 결심과 결단을 열광의 박수.